แล้วเราทำไมคอตกอีกแล้วอ่ะ
อยากเป็นเพื่อนแบบคนนึงแต่เขาไม่ให้เบอร์ดิ
แล้วถ้าสมมติว่า เรา มีเบอร์ใช่ไหม แต่เราไม่ตอบข้อความนะมันจะไม่แย่หรอคะ If you having girl problem I feel bad for your son I got a 99 problem but a bitch ain't one.
ใช่เหรอเดี๋ยวลุงส่งลิงก์ให้ มันเป็นหนัง
ปกติพี่สนิทกับคนง่ายเหรอ
สุดยอดมากหลานเลย
อะไรนะ
ปกติ
วันนี้เข้าเวรเหรอ
ปกติ
ในชีวิตอะ
อ๋อ นี่ไปฟังเขาร้องเพลง
สนิทกับ
มีคนแบบมีใครบ้างที่สนิทด้วยอะพูดชื่อมาหน่อยดิ เอาแบบที่นึกขึ้นมาได้เลยสามชื่อ
สามชื่อ
ทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัย
อืม
ไอ้อ้วน
พี่อ้วน
หมดแล้วมั้ง
เอ้ยเอาสนิทนะ คนเดียวอ่ะที่พี่สนิทด้วยอ่ะ
คือถ้าเราแบบ เราอ่ะสนิทกับเขาอ่ะแต่เขาไม่รู้สนิทกับเราหรือเปล่านับไหมอย่างนี้นับ
ไม่เป็นไรก็นับว่าแบบ นับว่าเอาสนิทสำหรับเราอ่ะ
ไอจอน
อ่ะ ใครอีก
ไม่มีแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
จริงดิ
แล้วกว่าจะสนิทกับพี่มืดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ พี่อ้วนอ่ะอะ นานไหม
นานไหมหรอ
ครับ
ไม่นานมั้ง
อืมไม่นานเหรอ
ถูก
แล้วคุณจอนอ่ะ
ก็ไม่นานคนไหนที่แบบ มันเข้ากันได้มันก็สนิทเร็วปะ
อ่าเข้าใจ
และง่ายหรือไม่ง่ายเข้าใจว่าง่ายหรือไม่ง่าย
ไม่ง่ายเพราะแต่ละชื่อกว่าจะพูดออกมาเนี่ยมันยาก แต่พี่แค่ทำเหมือนแบบ ว่ามันง่าย ไม่รู้อะ
ทำเหมือนว่ามันง่ายคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ ก็พี่บอกว่าเราสามารถสนิทได้เลยภายในแป๊บเดียว ซึ่งมันไม่จริงอะขนาดกว่าจะพูดชื่อคนที่สนิทออกมาได้ยังยากเลยอะ
แล้วถ้าเราบอกเราสนิทแต่เขาไม่ได้สนิทกับเราอ่ะ
ไม่เป็นไรก็บอกว่าให้มุมของเราไง
โดนปืนปะเนี่ย
ไม่วันนี้ป้าไปนอนแล้ว
ใช่หรอ
เธอ
วันนี้โป่งอะดี
ไม่ค่อยโปร่งนะเพราะว่าแต่ละคนตรงนั้นก็
ก็ดูเดือดเหรอ
ถูกก็เอาเรื่องยูแบบเนี้ยนี่ใครครับเนี่ย ไหน
เด็กขับรถบอสมืดครับ
เวอร์มาชื่ออะไรอะ
ชื่อสว่างครับ เป็น
สว่างไหนเนี่ย
ระหว่างกับ
เป็นสว่างกับมืดไงครับ
อ๋อเข้าใจละ
โอ้มายุ่งตลอดเลยอะ
ถูกแล้วมันใช่ค่ะ แล้วทำยังไงอะ
อย่างนี้ก็ไม่สนิทอะดี
มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่มืดทำไมเราถึง ยืนพูดคุยกันทั้งที่ปกติแล้วเราไม่ยืนพูดคุยกันอะ
ทำไมอะ
จริงๆนะ
มันแปลกยังไงอะ
ปกตินั่งคุยกันหรือเปล่าครับ
ไม่ปกติเราไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำถูกปะ
แล้วมันแปลกยังไงอะ
มันแปลกอะ ไม่รู้รู้สึกมันแปลก
การที่เราจะรู้จักใครสักคนแปลกด้วยหรอ
มันแปลกเพราะเป็นคนที่เห็นกันมานานแต่ไม่พูดกันเลยอะทำไมถึงตัวขาวนะคะ
นั่นน่ะสิ
โอ้ยเฮียนี่มาทุกวันเลยเว้ย
สวัสดีครับนะ
2 วันนะ
อยากเปลี่ยนอะไรไง อยากให้คนจำไม่ได้
อยากให้คนจำไม่ได้เหรอแสดงว่า mission ของคุณ complete นะเพราะว่าต้องจำไม่ได้ตอนแรก
ใช่เหรอแสดงว่าคนจำไม่ได้จริง
ถูกแล้วทำไมถึงอยากให้คนจำไม่ได้
ๆอยากรู้จักกับคนใหม่ๆแหละมั้ง จะได้มีเพื่อนใหม่ๆด้วยไง ที่เขาไม่รู้จักเราอยู่แล้ว
อืมตลก
เป็นไงตอบดีปะตอบดูดีปะ
ก็ตอบดีก็ตอบดีแต่ว่า
แต่อะไรอะแต่พูดไปคนก็จำได้อะดูดิ
ไม่เออพูดอะคนจำได้จริงแต่แค่แบบว่าคำตอบพี่ไม่เหมือน <laughs> ที่เคยได้ยิน
อ๋อคำตอบไม่เหมือนเดิมเหรอ
ไม่เหมือนเดิมค่ะ
โอ้ยจำคำตอบเดิมไม่ได้ดิ
hurt ไงจำไม่ได้เหรอ เรา hurt อะ
ไม่มัน
มีคนที่ทำให้เราเจ็บอะที่เกิดกับเรื่องความรักอะจำได้ไหม
โอ้ย มันเลิก hurt แล้วไง มันก็เลยเป็นคำตอบอื่นแล้วดิ
มันไม่หายเร็วขนาดนั้นหรอก มันหายเร็วขนาดนั้นไม่ได้
มันยังไม่หายหรอครับ
ถูก
เขา hurt เขาเพิ่ง hurt มาช่วยรักษา heart เขาหน่อยได้ไหมล่ะครับ
<laughs>
พี่สาวชื่ออะไรครับ
กันเหรอครับ ชื่อว่าด้วงน่ะอันนี้สว่างใช่ไหม
สว่างครับเป็นคนขับรถพี่มืดครับ
สว่าง
ดีพูดชื่อออกมาเห็นเสื้อนะไม่งั้นจะเช็คเดี๋ยวนี้แหละ
สว่าง สว่าง Over ครับ
ไม่น่ามีนะเมื่อไหร่จะกลับร่างเดิมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถามดู
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเงินกลับร่างเดิมเลยดิ
อะไรทำไมถึงไม่มีเงินน่ะ
ส่งเงินแก๊งมันละแสนน่ะ
คอตกทำไมล่ะนั่นน่ะ
คอตกก็ดีใจ แบบ ไม่สนิทสักทีอ่ะ
ทำไมอ่ะแล้วทำไมเราถึง
ต้องสนิท
ใช่
ก็เห็นบอกว่าถ้าเราสนิทกันจะเล่าอะไรให้ฟัง
เล่าให้ฟังอยากฟังเรื่องเล่าเหรอ
ถูก
มันนานนะดิดูทรงพี่มันน่าจะอยู่ไม่ถึงตอนนั้นหรือเปล่า
แล้วกว่าจะสนิทมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาอย่างนี้จะบอกว่าต้องเป็นคนที่ต้องใช้เวลาในการสนิทกับคนนะดิ
เวอร์
จริงหมายถึงว่ามันแบบจะสนิทกับใครมันไม่ใช่ใครก็ได้เข้าใจปะเพราะฉะนั้นถ้าพี่ไม่ได้จริงจังกับการสนิทกันขนาดนั้นก็จะบอกว่า พี่จะเสียเวลาเอานะคะ
ใช่เหรอ
ถ้าเราจะสนิทกันไม่เพราะว่าถ้าจะสนิทอะก็คือสนิทแบบมีอยู่ในชีวิตแล้วก็ช่วยกันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่แค่มีเฉยๆมันก็จะไม่ดีกับคนที่
อย่างนั้นก็ดีอะดิ
<laughs> ที่มาไวไปไวโอ๊ยปวดหัวว่ะไอ้ขวดข้างๆนี้กินได้ไหมวันเนี้ย
เป็นคนอยู่ได้ยาวด้วยอะดีโอ้ยเบื่อตัวเองจัง
เซ็งนะบังเอิญอยู่ได้ยาวเฉยเลยอะ
เออบังเอิญอยู่ได้ยาวด้วยดีเซ็งมากเลยอะ
ต้องรอดูไอ้เรื่องแบบนี้พูดยังไงมันก็พูดได้นะว่าปะ
แต่ก็ต้องมีเบอร์ก่อนใช่ปะดูดิถ้าวันหนึ่งมาสภาแล้วแบบว่า ไม่เจอกันนะ
เอาเราก็บังเอิญเจอกันก็ได้ทำไมล่ะ
มันบังเอิญเจอกันยากอะดี
บอกว่าต้องมีปัญหากับการตอบข้อความไงจำไม่ได้เลย
จำได้ แต่เราก็จะไม่มีเบอร์กันเลยอะนะ
ก็แต่มันยังโอ้เหลือเชื่อนะเขาแปลกอะตรงที่อยู่ดีๆเราจะได้คุยกันเหรอแบบว่าหมายถึงแบบรู้จักกันอะพูดคุยกันอะอยู่มา2 ปีไม่พูดคุยกันอะงงว่ะไอ้โจ๊กตอนเนี้ยกูต้องการมึงที่สุดแล้วกูต้องการจะถามว่าไอ้โจ๊กมันเกิดอะไรขึ้นวะ
อะไรอะยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะ
งงอะโจ๊กกูต้องทำยังไงกับสิ่งนี้อะโจ๊กเพื่อนกูงงอะมึงเคยให้คำปรึกษากูแล้วตอนเนี้ยเขาอยู่ตรงหน้ากูตรงเนี้ยกูต้องทำยังไงวะเพื่อนโจ๊กกูงงว่ะลืมว่าเมื่อก่อนไม่เนาะใช่เมื่อก่อนต้องบ้าไปแล้วต้องบ้าเขามากแล้วต้องบ้าแบบบ้าต้องสามารถเปิดให้ดูแล้วว่าตอนเนี้ยคือแบบ ในคลังภาพอะในโฟลเดอร์อะมีรูปพี่มูอยู่เต็มไปหมดเลยอะน่ากลัวว่ะ
พี่ด้วงรู้จักพี่มืดนานหรือยังครับ
นานแล้ว นานนู่นนานมากนาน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 ให้มันรู้จักด้วงนานยัง
นานแล้ว
ใช่เหรอ พูดมา
นู่นตอนไอ้โจ๊กไง
ถูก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 แล้วพี่มืดเป็นพี่โจ๊กใช่ไหม
ใช่เป็นเพื่อนไอ้โจ๊กเหรอ
ด้วงเป็นเพื่อนไอ้โจ๊กไง
มันติดเรียนนี่
ไม่รู้ต้องไม่รู้เลยว่ามันไปไหน แต่หมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยแบบได้เจอพี่เพราะว่าไอ้โจ๊กไง
อ๋อมันติดเรียนยาวแล้วแหละ
อืม ดีละให้มันเรียนบ้างมันยิ่งโง่ๆอยู่
ใช่หรอ
มันโง่ไอ้เด็กนั่นน่ะมันโง่
พูดเยอะไม่ได้ดิ
พูดดิพูดออกมา มันโง่จริง พูดดิ
มันเก่งอยู่เอาจริงๆอ่ะมันอาจจะเก่งอยู่แหละ
แต่แก้มมันตุ๋ยเลยแล้วหน้ามันอย่างซื่อบื้ออะนะใช่
ไม่ซื่อบื้อขนาดนั้นหรอกเอาจริง
ซื่อบื้อหน้ามันซื่อบื้อพูดมาเถอะ
มันน่ารักมันน่ารักไอ้โจ๊กมันน่ารัก
แต่บางทีมันก็น่ากระทืบนะเว้ยใช่ปะ
ที่เป็นช่างอะนะ
เออ
พี่รู้จักเลยเหรอ
ใช่
รู้จักดิ
ผมเคยอยู่นะแบบไปซ่อมรถอะแพงชิบหาย
อยู่ดูไว้ด้วยกันไง
ให้อาเคมาก่อนครับแซนดี้เดี๋ยวค่อยเรียกนายกครับโอเคครับ
อย่าไปพูดถึงไอ้โจ๊กเลยมันติดเรียนแล้วตอนเนี้ย
แต่ก็ดีแล้วที่มันใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างนี้แล้วก็ภูมิใจในตัวมันอันนี้
เราลองเปลี่ยนคนอื่นไหมอันที่ไม่ใช่ไอ้โจ๊กอ่ะ
หมายถึงพูดถึงคนอื่นเหรอคะ
อ่าใช่
ได้ได้
เอาเป็นคนอื่นเลยอ่ะ
ก็ได้นะแล้วทำไมคอตกอีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้เบอร์ดิ อยากเป็นเพื่อนแบบคนนึงแต่เขาไม่ให้เบอร์ดิ
แล้วถ้าสมมติว่าเรามีเบอร์ใช่ไหม แต่รู้ไม่ตอบข้อความนะมันจะไม่แย่เหรอคะ
ให้เอาเงินที่เหลือมาคืน
จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยด้วงจะให้ไปตอนนี้ก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรถูกปะ
ถูกแล้วทำไมถึงไม่ให้อ่ะ
เขาน่าจะไม่อยากเป็นแหละไม่ให้เขาให้เรา
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ช็อตคือทำอะไรไม่ได้แล้วเลยต้องบอกพี่ไฮอ่ะ
เออเสียใจเนาะ
ยิ้มลอยไปไหนแล้วอ่ะ
จริงพี่
เสียใจไหมน้อง
จะน้อยใจไหมไม่น่า ถ้าสมมติว่าให้เร็วอ่ะ น่าจะน้อยใจ แต่ถ้าไม่ได้ ถ้าแบบ
โบนัสสิ้นเดือนนี้
ให้ตอนที่มันถึงเวลา น่าจะไม่รู้สึกอะไรเพราะเพื่อนด้วงค่อนข้างที่จะ
ต้องการอยากได้รถ
ไม่ค่อยซีเรียสกับการให้เบอร์ใครเท่าไหร่
ผมถามคุณเนี่ยว่าผมผิด
มันผิดที่เดือนนี้กิจกรรมเยอะชิบหาย
เห็นไหม
ไม่น่าจะบอกคนนี้ทำไมอ่ะพี่ไม่น่ารักตรงไหนอ่ะโจ๊กอะรู้เป็นคนแรกเลยนะว่าโดรู้สึกอะไรอ่ะ ปิ๊งปิ๊งนะ